สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปทางใต้สุดของจังหวัดอุบลราชธานีอีกครั้งครับ แต่คราวนี้เราจะไปกันที่ ช่องบกครับ ช่องทางธรรมชาติแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่พื้นที่รอยต่อชายแดนไทย ลาว กัมพูชา แต่ยังเป็นพยานแห่งประวัติศาสตร์ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ความสำคัญทางยุทธศาสตร์ และธรรมชาติที่ยังคงความสมบูรณ์ ช่องบก ตั้งอยู่ในเขตอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นจุดบรรจบของ3ประเทศ ได้แก่ ไทย ลาว และกัมพูชา ทำให้ช่องบกมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สามเหลี่ยมมรกตครับ ด้วยภูมิประเทศที่เป็นช่องเขา และพื้นที่ป่าเขาที่สลับซับซ้อนทำให้ช่องบกมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มาตั้งแต่ในอดีต ช่องบกมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์การสู้รบและปกป้องอธิปไตยของไทยอย่างยิ่งครับ โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษ 2520 ถึง 2530 ซึ่งเป็นช่วงที่มีความขัดแย้งทางการเมืองในภูมิภาค และปัญหาการรุกล้ำอธิปไตยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ช่องบกเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เกิดการปะทะระหว่างกองกำลังทหารของไทยและต่างชาติอยู่บ่อยครั้ง ทหารไทยหลายนายได้พลีชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยในบริเวณช่องบกแห่งนี้ ทำให้พื้นที่แห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของการเสียสละและความกล้าหาญของเหล่าทหารหาญ จนกระทั่งสถานการณ์คลี่คลายลงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านดีขึ้น ช่องบกจึงกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง การเป็นจุดบรรจบของ3ประเทศทำให้ช่องบกมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในการควบคุมเส้นทางคมนาคม การเฝ้าระวังภัยคุกคามข้ามชาติ และการป้องกันปัญหาต่างๆตามแนวชายแดน แม้จะมีประวัติศาสตร์แห่งการสู้รบ แต่ช่องบกก็ยังคงรักษาความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติไว้ได้อย่างน่าทึ่งครับ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณที่ยังคงความหนาแน่น มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ และเป็นแหล่งรวมของพืชพันธุ์หลากหลายชนิด สิ่งที่ทำให้ช่องบกเป็นที่สนใจของนักธรรมชาติวิทยา และผู้ที่ชื่นชอบดอกไม้ คือเป็นถิ่นกำเนิดของพืชกินแมลงหายากหลากหลายชนิด เช่น หมอคาวหมอแกงลิง และพืชอื่นๆที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งสามารถพบได้ตามโขกหินหรือพื้นที่ชื้นแฉะ การมาเยือนในช่วงฤดูฝน อาจจะทำให้เราได้เห็นพืชเหล่านี้เบ่งบานอย่างสวยงาม ในปัจจุบัน ช่องบก ได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และธรรมชาติครับ มีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพของป่าเขา และแนวชายแดน 3 ประเทศได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังได้มีการจัดทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับความงามของป่าไม้ และเรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศของพื้นที่ การมาเยือนช่องบกจึงไม่ได้เป็นเพียงการชมวิว แต่ยังเป็นการย้อนรอยประวัติศาสตร์ การเรียนรู้ถึงความเสียสละ และการได้สัมผัสกับธรรมชาติที่ยังคงความบริสุทธิ์ของป่าไม้ชายแดน ช่องบกจึงเป็นสถานที่ที่มีคุณค่าอย่างยิ่งสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีและประเทศไทยครับ เป็นทั้งอนุสรณ์สถานแห่งความกล้าหาญของเหล่าวีรชน และเป็นผืนป่าที่ยังคงความสมบูรณ์ เป็นเหมือนประตูประวัติศาสตร์และธรรมชาติ ที่เปิดต้อนรับผู้มาเยือนให้ได้เรียนรู้ และซาบซึ้งกับเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ หากคุณมีโอกาสได้เดินทางไปอุบลราชธานี และสนใจเรื่องราวของประวัติศาสตร์ชายแดน หรืออยากสัมผัสกับธรรมชาติที่งดงาม ผมขอเชิญให้คุณลองไปเยี่ยมชม ช่องบกดูสักครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆ สวัสดีครับ